สองพี่น้องนั่งรถ ไปเที่ยวกันค่ะ พาไปกินเฟรนช์ฟรายพาไปกินแฮมเบอร์เกอร์ ใช่ไหม อันนี้คือนั่งหันหลังอยู่นะ อุปกรณ์ของเขา ดูอุปกรณ์เขา หอบมาจากบ้าน รัก ดูตัวเล็ก โอ้โห หน้าลอก หน้าเป็นตุ่ม อ่ะดูพี่ใหญ่ พี่ชาย พี่ชายไม่หน้าเชิดงั้นนะ พี่ชายหน้าใสใช่เมื่อไหร่น้องจะหน้าใสเหมือนพี่ชายนะฮะ อุ้ยพี่ชาย ตาหวานเชียว นั่งรถไปเที่ยว กว่าจะออกจากบ้านได้ กว่าจะแต่งตัวให้แต่ละคน บอกจะเอาไอ้ตัวเล็ก เข้าคาร์ซีท พี่วินก็ไปแย่งนั่งไม่ยอมลุก แย่งไม่ยอมลุก ไม่ยอมไป ต้องใช้เทคนิค หลายอย่าง อะไรคะลูก กว่าจะออกจากบ้านได้ อันนี้ปะปัสบีนลูก อืม อาทิตย์นี้ป่วยค่ะ ป่วยตั้งแต่วันอาทิตย์แล้ว วันนี้วันศุกร์ อาการดีขึ้นเยอะแล้ว อาทิตย์หน้าไปโรงเรียนได้ เมื่อวานนี้กินซะ โอ้โห กินนมเยอะ กินแตงเข้าไปลูกนึง อ้วกออกมา พี่ใหญ่ พี่ใหญ่คะ พี่ใหญ่เอาอะไรมาด้วยเนี่ย โอ้ยนี่อะไรอ่ะ นี่อะไร เป็นพรีเซนเตอร์ เค เอฟ ซี เหรอ ฮะ อะไร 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 มีขี้มูกสิ ไม่ได้ฉีดจมูกให้เลย พาวินดูอะไรลูก นี่ก็ต้องดูดจุกนะคะ ไม่งั้นอยู่ไม่ได้ มีขี้ตาลูก คนนี้จะมีตาสองชั้นไหมนะ
Senaste nytt.
เจอกังหันหรือยัง กังหันมายัง ไหน windmill ล่ะ windmill มายัง ใกล้แล้วใกล้แล้วลูก ใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว กุ้งกุ้งกุ้งมาแล้วจะเห็นแล้วลูกจะเห็นแล้วอยู่ข้างนู้น ถึงยังนะ อุ้ย lastbil เห็นหรือยังนะภาวินเห็นหรือยังนะ เห็นหรือยังนะ เห็นแล้ว กังหันเห็นไหม เห็นไหมกังหัน กังหัน กังหันลมอันใหญ่ๆโอ้ กังหันลมใหญ่ๆ เห็นไหมลูก มี มีอยู่ห้าอัน ห้าหรือหก ห้า ผ่านทางนี้เขาก็จะมองตลอด โอเค bye bye ค่ะ ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ